มูลนิธิหมอชาวบ้านตอนปรับชีวิตพิชิตกรดไหลย้อน ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบนี้ และคุณเริ่มมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้น คุณอาจกำลังเสี่ยงที่จะเป็นโรคกรดไหลย้อนอยู่ก็ได้นะครับ กรดไหลย้อนเป็นภาวะที่มีน้ำย่อยในกระเพาะอาหารซึ่งเป็นกรดไหลย้อนกลับขึ้นมายังบริเวณหลอดอาหารหรือลำคอที่บอบบางทำให้เราเกิดอาการแสบลิ้นปี่คล้ายจะเป็นโรคกระเพาะ และที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะความผิดปกติที่กล้ามเนื้อหูรูดตรงส่วนล่างหลอดอาหารของเราหย่อนสมรรถภาพทำให้น้ำย่อยไหลย้อนขึ้นไปนั่นเอง โดยมากมักจะเป็นกันในช่วงอายุ 40 ปีขึ้นไปแต่ไม่ใช่ว่าเด็กๆและคนหนุ่มสาวจะไม่เป็น โดยเฉพาะผู้หญิงพบว่ามีโอกาสเกิดภาวะกรดไหลย้อนนี้ได้มากกว่าผู้ชายถึง 3 เท่าทีเดียว แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นโรคกรดไหลย้อนนี้หรือไม่ ไม่ยากเลยครับ 1. ถ้าคุณเป็นโรคกรดไหลย้อน เนื่องจากกรดไหลย้อนขึ้นมา จะทำให้คุณไอแห้งๆ รู้สึกแสบลิ้นปี่ และจุกแน่นยอดอก 2. คุณจะมีอาการเรอเปรี้ยว และหายใจมีกลิ่น 3. เนื่องจากหลอดอาหารของคุณเป็นแผล คุณจะไม่อยากอาหาร แต่ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ คุณควรรีบมาพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยอาการทันทีนะครับ ทีนี้เราลองมาฟังข้อแนะนำในการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในการเป็นโรคนี้กันครับ ข้อแรกคือหลีกเลี่ยงอาหารและเครื่องดื่มที่เป็นเหตุให้อาการกำเริบทั้งหลาย ได้แก่ของเปรี้ยว อย่างน้ำผลไม้ซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรด ของมันๆทั้งของทอด ข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู และอาหารรสจัดต่างๆ ทั้งเผ็ดจัด เปรี้ยวจัด งดเครื่องดื่มบางประเภท เช่น ชา กาแฟ น้ำอัดลมต่างๆ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ข้อ 2 หลีกเลี่ยงการนั่งก้ม นั่งงอคู้ ยกของหนัก การรัดเข็มขัดแน่น โดยเฉพาะการล้มตัวนอนหลังทานอาหาร เพราะในช่วงที่กระเพาะกำลังทำการย่อยอาหาร การเกร็ง การรัด และแรงโน้มถ่วง จะทำให้กรดในกระเพาะไหลย้อนขึ้นมาตามชื่อ ข้อ 3 ปรับเตียงนอนให้หัวอยู่สูงขึ้นราว 6-10 นิ้ว เพื่อร่างกายนอนในแนวลาดลง เป็นการป้องกันกรดไหลย้อนไปที่ลำคอและช่องปาก ข้อ 4 ควรพกยาลดการสร้างกรดติดตัวเอาไว้เสมอ และควรกินทันทีที่รู้สึกว่าอาการกรดไหลย้อนกำเริบ เพราะหากปล่อยไว้และกลายเป็นเรื้อรังแล้วก็ ภาวะแทรกซ้อนของอาการจะตามมา สร้างความทุกข์ทรมานให้แก่ผู้ป่วย ทั้งไอเรื้อรัง กล่องเสียงอักเสบ โรคหืดกำเริบ ไซนัสอักเสบเรื้อรัง ฟันกร่อน อาเจียนบ่อย และหลอดอาหารอักเสบ และอาจทำให้หลอดอาหารตีบ ซ้ำร้ายยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับโรคมะเร็งหลอดอาหารอีกด้วย ข้อสุดท้ายคือการปรับเปลี่ยนนิสัยการกินอาหารครับ ระวังอย่าให้ตนเองกินอิ่มจัด เน้นมื้อเช้าเป็นมื้อหลัก คุณสามารถกินหนักในช่วงเที่ยงหรือช่วงกลางวันได้ แต่ควรกินอาหารเย็นให้เร็วขึ้นและน้อยลง และต้องงดมื้อดึกไปเลย เพื่อให้กรดไหลย้อนไม่มารบกวนคุณในช่วงเวลานอน ไม่ต้องกังวลว่าจะจำไม่ได้นะครับ คุณจำเพียงแค่ เช้าหลัก หนักเที่ยง เลี่ยงเย็น เว้นดึก เพียงเท่านี้คุณก็เอาชนะโรคกรดไหลย้อนได้แล้วล่ะครับ จัดทำโดยมูลนิธิหมอชาวบ้าน โดยการสนับสนุนจากสสส.